คลิปนี้ KARSAMKHA จะพาไปรู้จักกับมิดฟิลด์ตัวรับของทัพวาฬเพชฌฆาต นาโกย่าแกรมปัส นักเตะที่มีจุดเด่นในการเข้าสกัดจังหวะสำคัญ และมีลูกทีเด็ดในการจบสกอร์จากแถว 2 ชื่อของเขาก็คือ Sho Inagaki Sho Inagaki เกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปี 1991 เกิดและเติบโตในเมืองเนมิเระ จังหวัดโตเกียว ส่วนสูง 175 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรนาโกย่าแกรมปัส โดยเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน และได้ค้าแข้งอยู่ในโตเกียวกับหลายทีมด้วยกันได้แก่ โตเกียวอุซุมิเวสต์เฮอริเคน FC และโตเกียวเซาท์จูฟ FC ในปี 2002 ถึงปี 2003 และได้ย้ายไปร่วมอะคาเดมี่ของ FC โตเกียวจูเนียร์ยูทในปี 2004 ถึงปี 2006 ก่อนจะย้ายไปสังกัดให้กับทีมโรงเรียนระดับมัธยมต้นอย่างเทเคียวมิดเดิลสคูล และเลื่อนชั้นเป็นตัวแข่งระดับมัธยมปลายของโรงเรียนเดิมอย่างเทเคียวไฮสคูลในปี 2007 ถึงปี 2010 ก่อนที่จะเข้ารับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย และเป็นนักเตะให้กับทีมนิปปอนสปอร์ตไซแอนซ์ยูนิเวอร์ซิตี้ตามลำดับ ต่อมาในปี 2014 สโมสรจากศึกเจลีกณเวลานั้นอย่างเวนโฟเร่โคฟุ จะจัดการดึงตัวเขาไปร่วมทีม และได้อยู่ค้าแข้งกับทีม 3 ฤดูกาลด้วยกัน โดยฝากผลงานกับเวนโฟเร่โคฟุไปทั้งหมด 102 นัด ยิงได้ 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ก่อนจะย้ายไปอยู่กับสโมสรซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 อีกทั้งยังเคยลงเล่นกับหัวหอกทีมชาติไทยอย่างเทพมุ้ย ธีรศิลป์แดงดาที่เคยย้ายมาร่วมทัพในปี 2018 โดย Sho Inagaki ลงเล่นให้กับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาไปทั้งหมด 94 นัด ยิงได้ 9 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ก่อนที่เขาจะย้ายทีมอีกครั้ง โดยครั้งนี้ย้ายมาระเบิดฟอร์มให้กับนาโกย่าแกรมปัสในปี 2020 จนถึงปัจจุบัน ในนามทีมชาติ Sho Inagaki ถูกเรียกติดทีมชาติญี่ปุ่นครั้งแรกในปี 2021 และได้ลงประเดิมสนามนัดแรกให้กับทัพซามูไรบลูในรายการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2021 นัดที่ถล่มทีมชาติมองโกเลียไปขาดลอยด้วยสกอร์ 14-0 โดยในนัดนั้นเขายิงได้ 2 ประตูอีกด้วย ปัจจุบัน Sho Inagaki ในวัย 30 ปี ยังคงระเบิดฟอร์มเก่งกับนาโกย่าแกรมปัส เป็นส่วนสำคัญในการพาทีมจบอันดับที่ 5 ของตารางเจลีกฤดูกาล 2021 ที่เพิ่งจบไปล่าสุด โดยมีสถิติลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 93 นัด ยิงได้ 15 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์รวมทุกรายการ โดยในฤดูกาลล่าสุดมีส่วนช่วยในการพาทีมคว้าแชมป์เจลีกคัพปี 2021 ไปครองได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยแรกของประวัติศาสตร์สโมสร โดย Sho Inagaki ยังคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองได้อีกด้วย พร้อมทั้งยังมีชื่อติดทีมนักเตะยอดเยี่ยมเจลีกประจำฤดูกาล 2020-2021 ที่เพิ่งจบไป เรียกได้ว่าณเวลานี้ Sho Inagaki ถือเป็นนักเตะที่ทีมนาโกย่าแกรมปัสขาดไม่ได้ และถือเป็นช่วงที่พีคสุดๆของเจ้าตัวจริงๆ ศึกเจลีกในฤดูกาลหน้าจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน มารอติดตามชมกันนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจ หลงไหลกดติดตาม อยากเป็นติ่งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย MPY Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire